เหรอ ไม่ติดก็ใช้ไฟแช็กสิคะ เอาติดพันนะ <laughs> เอาวอร์มก่อนวอร์มก่อนใส่น้ำมันหมูไป พี่เพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่น้ำมันหมูไปนะคะนี่ อย่าให้เกิดความผิดพลาดเหมือนเมื่อวานนะคะ ผิดพลาดไม่ได้นะคะวันนี้ เดี๋ยวพี่ศรีจะใส่พริกแกงนะคะพริกแกงใต้นะคะพี่เพื่อนเพื่อนคนเหนือกินพริกแกงใต้ขอบคุณหนึ่งร้อยเก้าล้านดวงใจมาแล้วค่ะ มาเลยมาเลยก็ก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนเพื่อน ใส่พริกแกงไปหนึ่งช้อน นี่ค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆ อือหือ <coughs> อ๋อเหอความอร่อยความอร่อย พริกแกงไปแล้ว ความอร่อยบังเกิดขึ้น อือหือ นี่เราก็ใส่หมูลงไปนะคะพี่ๆเพื่อนๆพริกแกงหอมแล้วใส่น้ำลงไปใส่หมูลงไปเลยฮัน โอ้โหหมูนี่ เขาเรียกหมู หกใส่กระทะนะคะพี่ๆเพื่อนๆ <coughs> โอ้โห ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงนะคะความอร่อยไม่ต้องพูดถึงเร่งไฟเลย พี่ๆเพื่อนๆได้ยินเสียงจามไหมอัชชาอัชชาตระกินาอัชชาอัชชา นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หมูผัดพริกแกงให้สุกนะคะ ผัดพริกแกงให้สุกผัดพริกแกงให้สุก โอ้โห จามพี่ๆเพื่อนๆ ได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ กับข้าวบ้านๆอาหารง่ายๆพี่ๆเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็เร่งไฟค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ทีนี้ เติมน้ำไว้แค่นี้ เดี๋ยวเราให้เดือดแล้วเรารอปรุงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใครจะผัดแบบแห้งแบบคลุกคลิกคลุกคลิกทำสามารถทำได้ทั้งสองอย่างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ จะให้หมูสุกหรือจะหมูนุ่ม พี่ๆเพื่อนๆก็อยู่ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห จามอาจิกอาจิกเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เนี่ย โอ้โห จามนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอหมูสุกนะคะ หมูสุก ถ้าใครจะทำให้นุ่มนะคะ ต้องรออีกนิดนึงค่ะ รออีกนิดนึงให้หมูนุ่มนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้เร่งไฟนะคะ เร่งไฟ เร่งไฟแรงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ตอนที่เราผัดเราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ